กลับมาพบกับ ABZU อีกครั้งเนาะ อันนี้ก็ตอนที่สามแล้ว โอ้โห นี่ทายยากมากเลย เอ่อ ต้องไปไหนต่อวะ เหมือน น่าจะเริ่มเข้าอารยธรรมแล้วเนาะ มีโซ่ ไม่ใช่เรือดำน้ำหรืออะไรมาจมไว้หรือเปล่า เข้าบาเล่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอะ เหมือนปลาปักเป้า ขอจับได้ไหมคะ ชื่ออะไรวะ Sunfish ปลาพระอาทิตย์ นุ้งปลาพระอาทิตย์ เหมือนตะขอเลยอะ หน้าตาแบบเบล เบล เบล โอ้ ไปสำรวจดีกว่าเนอะ เฮ้ย ตรงนั้นมันเต่า ครั้งนี้เราเราจับเต่าไม่ได้นี่หว่า ขอจับเต่าหน่อย ไม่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  เอาเต่า เอาเต่า อือ เออ ว่าแต่เพื่อนเราหายไปไหนแล้ววะ อ่า เต่า เต่าจับได้ไหม ขอจับเต่าหน่อย เต่า ฮอกส์ ฮอกส์บิล ทำไมถ้าจับเต่ามันตลกจัง เหมือนแบบไม่อยากจะจับมือลอยอยู่ด้วย อ๋อ โห ดูนั่นดิ เป็นกระพวนเลยอะ มันคือดอลลี่ใช่ป่ะ มันคือตัวอะไรวะ ตัวอะไร อันนี้เหมือน เหมือนพวก ไอ้นี่เลยอะ อะไรนะ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หมุน หมุนมุมกล้องก่อน เหมือนพวกรูปปั้นถวายอะไรสักอย่าง โอ้ยนั่นเพื่อนเรา ทำไมต้องถือไหด้วยอะ ลองน้ำหมาก เออ อืม อืม นั่นตัวอะไรอะ ฉลามเหรอ ต้องเป็นอะไร จับ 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 เขาจับหน่อย เออ เอาตัวนี้ นาน อร่อยอีกแล้ว อี บังคับ โอ้ชน โห ข้างล่างนี่แบบ ลึกมาก โอเค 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 เราว่ายไปเองดีกว่า ลึกๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันเนอะ อ้าวเพื่อน ขอเพื่อนหน่อย มีเยอะๆด้วยกันอุ่นใจ เออ แล้วทำไมมันมีโซ่อะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย ซากอะไรมันมาตกข้างในนี้หรือเปล่า โอ้เฮ้ย นี่เหมือนแบบ ประตู เมื่อก่อนเคยเป็นซากโบราณสถานอะไรหรือเปล่านะ แม่ตรงนี้มีอะไรนะ Eagle Ray หลังลายมากเลยอะ อย่างกับงู ใครเกลียดงูก็ทำใจนะคะ ดูดิ อี ไปละไปละ เออ น้องปลา อันนี้โซ่ เมื่อกี้เห็นละว่าเราจะต้องไปทำอะไร เราจะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วที่เราหลง แต่ว่าเราต้องนั่งสมาธิก่อน เพราะว่าในฉาก ในฉากตอนเข้าหน้าสกรีนอะ มันจะมีให้แบบว่าถ้าเราไปนั่งสมาธิที่ไหนแล้วอะ มันจะ บอกว่าแบบเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นคอลเลกชันมั้ง อืม จะโดดขึ้นไปดูข้างบนไหม ควรป่ะ เฮ้ย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน แน่ โอ้โห กลิ้ง ถ้าสวยใช่ ทำไมไม่หลับตาด้วยอ่ะ โห นี่ นี่เหมาะกับการถ่าย screenshot มากเลย นี่ นี่ไง โฟกัสได้ อ๋อ นี่คืออะไรวะ เฮ้ย ดีอ่ะ มันเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆตู้ปลา เหมือน เหมือนจ้องไปในตู้ปลาเลย มี นี่ไง left stick to switch มีแค่ตัวเดียวเหรอ อ๋อ นี่ไง left stick อ๋อ แล้วเราก็เลือกได้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย นั่นมัน มันตัวอะไรอะ Nautilus กุ้ง หอย เหมือน เหมือนจะบั๊กป่ะคะ นิดนึง โอเค เลื่อนไปดูเรื่อยๆ มีอะไรอีกบ้าง นี่อะไรอ่ะ มานาที เหมือนพยูน เฮ้ย นุ้งพยูน ตัดขนบ้างนะคะ ข้างหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกแบบไรเหรอ อ๋อ น่ารัก มีอะไรอีก นี่อะไรอ่ะ Kelpfish Kelpfish โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ควรจะหมุนเร็วนะ อันนี อืม บางตัวก็ไม่รู้อะว่ามันคือตัวอะไร โอ้โห นี่เป็นแบบครอบครัวเลย เขาเรียกอะไร school fish ป่ะ แบบอารมณ์แบบว่าเป็นโรงเรียนอะ อ่าอ่าอ่าออกดีกว่า back button โอเค ไปกันดีกว่า ตะลุย โห เพลงนี้แบบ อุ๊ย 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 เราขอจับได้ไหม สีฟ้า ไม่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 เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ สีฟ้าปลากระเบนสีฟ้า แอ นี่ใช่ไหม นี่ไง ปลากระเบนมันกระโดดข้างบนได้ปะ น่าจะได้นี่นะ ลองลองก่อน เออ เออ มันไม่ให้ เออ ไม่เป็นไร เราต้องไปเจาะข้างล่างตรงนั้นนะ แต่ว่าเรายังไม่อยากไป เพราะว่าเราจะทำท่าอีปีก่อน เออ พอละ <laughs> พอใจละ โอเค มันต้องตรงนี้เนอะ แล้วก็มี เนี่ยมันเหมือนเป็นอารยธรรมเลยอะ ทางนู้นก็มีปะ แต่ทางนู้นเข้าได้วะเปล่าวะ แล้วเขามองอะไรอยู่อะ อืม เพลงนี้อย่างดัง มันสวยจริงๆอะ นี่เป็นประตูเนอะ แต่เราผ่านไปไม่ได้ มันต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลย โอเค ไปไป เราไปไขความลับจักรวาลกันดีกว่า เออ อืมคือเหมือนพอเราว่ายแล้วแบบปลามัน ว่ายตามเราไปด้วย โอเค ไป กันเถอะ เจาะเลยค่ะ ขุด แงบ ไม่น่าเชื่อว่าสมัยสมัยตอนนั้นยังมีเทคโนโลยีเจาะได้อยู่ โอ้ นี่มันอะไรอ่ะ ถ้ำเหรอ คืออะไรอ่ะ ล็อกอะไรไว้ อ๋อ ไว้เปิดประตูอะไรอย่างงี้ปะ เอาหมุนครับ อือ อืม เปิดประตูนะ เย่ ฝั่งหนึ่งเราไปหาอีกฝั่งหนึ่งจอฝั่งนู้นปะ ทางซ้ายปะ เออเออลองไปดูดีกว่า โอเค โอ้โอ้โอ้ชนชน โอ้โหเห็นดอกไม้ ปะการังดอกไม้หลุบดูนะดูนะดูนะฮือ โอเค ทางนู้นมีอะไรนะ เอ้ยแต่ละสแตจูเขาเรียกอะไรนะรูปปั้นใช่ไหมแต่ละรูปปั้นมันก็ นี่เหมือนปลาฉลามหัวค้อนเลยปะเออน่าจะใช่นะ บางตัวก็เป็นปลาไหลโหเข้าหน้าปลาไหลเลยอะ นี่ไงข้างล่างนี้ คราวนี้เราจะไม่พยายามหลงอีกแล้ว โอเค คือ คือคนเดียวมันจะหมุนได้ไง ต้องหาเพื่อนมาช่วยหมุนสิ เอื้อ โดยรวมแล้วแบบสีสันสดใสมาก มันอ้วกใช่ไหมนั่นน่ะ สีฟ้าฟ้า โอเค เพลงเริ่มตื่นเต้นเรื่อยๆ ไป เย้ มันน่าจะมีแบบโรได้นะ ว่ายไปว่าย เข้าไปเลยลุย เสียง โอเค เอ่อ แดงเถือกมาก นี่คืออะไร มันเหมือน เต่าปะ อะ ข้างล่าง ตัวอะไรวะ ไลออนฟิช ปลาสิงโต โอ้โห ทายากอีกแล้ว ฮึบ อืม มีหลายพันเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขารวบรวมไว้กี่พันกัน หมายถึงว่าพัน ปลานะ เอิ่ม เริ่มเงียบไปแล้วอะ โอ้ ถ้ำเหรอเนี่ย ถ้ำแมงกะพรุน อ๋ เอ๊ะนั่นตัวอะไรเนี่ย เหมือนฉลามเลย ฉลามใช่ไหม อ๋อ มันหมุนด้วย ดูดิ เอะโอเค ถ้าไม่ตกใจก็เราคงทำให้มันตกใจ โอ้แสบตา ยา ชอบโดดอะ สนุกอะ โอเค เราต้องไปทางนู้นต่อใช่ไหม ปลาฉลามไปเมื่อกี้ โอเค ไม่มีอะไรนั่นอะไรอ่ะ อ๋อ เก็บ คอลเลกชัน เยี่ยมค่ะ มีไหแถวนี้ด้วย โอเค ไปกันต่อดีกว่า อ๋อ ภาพเขาทำสวยเนอะ แบบรายละเอียดของแบบ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ไม่ใช่ นี่ไงแบบดูดิ เอาหน้าแทรกเข้าไปก็ได้ เพลงมันเริ่มเบาลงเรื่อยๆ แปลว่าความหลังของเรากับปลาฉลามมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไม่งั้นเราคงไม่ไปเกยตื้นอยู่ตรงนั้น แล้วปลาฉลามคงไม่หนีเรา แถมมีรอยบากด้วย โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เงียบอ่ะ น่ากลัว นี่มันปราสาทหรือเนี่ย เมื่อก่อนเคยเป็นเมืองอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย โอเค เงียบซะน่ากลัวเลย ไป เขาบอกว่าเราจะค้นพบแบบ ความเป็นตัวตนของเรามากขึ้น ไม่รู้ว่า เบื้องหลังเราเป็นใครมาจากไหน แล้วเหมือนไอ้พวกนี้มันคือแบบสถานที่เก็บความรู้เลยเนาะ อันนั้นเราเปิดแล้วเห็นป่ะ อันนู้น มีอัน อันนั้นก็เปิดแล้ว เหลืออีกอันเดียวเองเหรอ เฮ้ย อีกอันเดียวเองเหรอ ไม่เอา อย่าพึ่ง ภาพสวยๆนี้ต้องเล่นสักแบบ หลาย หลายหลายชั่วโมงหน่อย ก็มันสวยอ่ะ ไม่อยากให้มันจบไวๆเนอะ อันนี้จะเป็นอะไรวะ อืม อ๋อ ปลาวาฬ ปะ ไม่ใช่ ปลาฉลามหัวค้อนมากกว่า หน้ามันแบนๆบูอ่ะ อืม อันนี้นี่แบบ ส้มแดงมาก สวยอ่ะ เย้ ประตูเปิดแล้ว เออ น่าจะปลาฉลาม นี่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 อาอาเราจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไร อ่ะเออ เออ whale shark มันคือฉลามวาฬนี่เอง อืม หลังลายน่ารักมากเลย เงย อ้าปากไหม เมื่อกี้เห็นอ้าปากอยู่เลย อ๋อ สวย คือเขาอยากจะ เราจะพาเขาขึ้นไปข้างบน ไปสู่พื้นดิน ไม่น่าได้ สวยอะ ถ้าเราไปอันต่อไปนี่มันจะเพื่อนเราจะหายไปด้วยไหมเนี่ย โอเค เราต้องดูซิ ข้างในนี่มีอะไรนะ ลองเข้าไปดูข้างในได้ไหมอะ ได้ด้วย อ๋อ เก็บไอ้นี่กันเถอะ เออเออ ดีทัวร์นี่คือข้อดีของการออกนอกลู่นอกทางนะคะ ไม่ใช่ทำในเรื่องที่ผิดนะ หมายถึงว่าแบบ เราต้องสำรวจอะ อันนี้นั่งได้ไหมเออ ฮึบ ทำไมถ้าเวลานั่งต้องกลิ้งด้วยไม่เข้าใจ อันนั้นเราดูมาแล้วเห็นแล้ว ไอ้ปลาตัวนั้น ครั้งที่แล้วเจอปลาเอลวิสนี่แบบ น่ารัก ไป ไปต่อกันดีกว่า คือรายละเอียดเยอะขนาดนี้แต่ frame rate ไม่ตกนี่คือแบบสุดยอดมาก ชอบเสียงน้ำอ่ะ มันแบบลุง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 แล้วดูดิเวลาเราว่ายผ่านนะ เห็นป่ะมันชนอ่ะ มันไม่ใช่แบบทะลุเข้าไปอะไรอย่างงี้ ว่าแต่ประตูอยู่ไหนวะ ใครเห็นช่วยบอกด้วย นี่ไง โอเค เหมือนเข้าปราสาทเลยเนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่คือแบบเวลาเราไปสะสมอะไรมาใช่ไหม หรือว่าไปเปิด เห็นป่ะ มันจะมีไอเนี่ย ไหลไหลไหล น่าจะเป็นแบบเหมือนเวลาเรา เอาพวกความรู้ ความลับของจักรวาล <laughs> ไม่ใช่ ใต้ท้องทะเลมากกว่า เฮ้ย เรามาดูจิตรกรรมกันดีกว่า นี่น่าจะเป็นแบบชนเผ่าของเรา แล้วทำไมมาสร้างอารยธรรมอยู่ใต้น้ำนี่นะ แล้วทำไมเราเป็นผู้เหลือรอดคนเดียวหรอ หรือว่าอะไร โอเค ไม่ไม่หมุนมุมกล้องไวๆละ ไปดีกว่า ต้องหมุนช้าๆ นี่ไง เขาพูดถึงอะไรบ้าง มีปลาวาฬหงายท้องเห็นไหม ตรงนั้น อืม มีหอย ทางนู้นมีอะไรบ้างนะ โอเค ไม่มี ใครเขาให้เรามาในนี้ ในนี้คือ เออ อยากรู้ว่าเวลาถ้าสมมติว่าเราชนไหมันจะกระเด็นไหม อย่างดีวิชั่นที่แพรเล่นมันก็กระเด็นนะ โอ้โห ท่า ท่าอ่อนช้อยมากค่ะ คอไปทาง หัวไปทาง อันนี้คือ ถ้าสมมติว่าเรานำของสักอย่างมา เหรอ ไหนนะ เราต้องไปหา นี่ไง เก็บความรู้ นำมา แล้วก็ แล้วก็มาเทเหรอ เทใส่แล้วไงอะ เทในไหนอะ เทลงไปในนี้ โอเค แล้วมันก็จะมีปลางอกออกมา โอเค เหมือนจะรู้เรื่องนะ แต่จริงๆแล้วไม่ โอเค เออ จะอ้วกแล้ว เดี๋ยวใจเย็น มุมกล้องยังแบบ มึนนิดนึงเนาะ อุ๊ อ๋อ คือ เออ โอเค รู้งี้ทำตั้งแต่แรกก็จบเนอะ โอ้ ประตูเปิด ได้ยินเสียงประตูด้วย ทารา Open Sesame อ๋อ โอเค ความลับ บอกใครไม่ได้ ไป กันต่อเลย โอเค เราต้องกดก่อนแล้วเขาถึงจะบอก เพราะเรามาดูมึนๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะ แล้วนั่นมันคืออะไรอะ Star Trek เออ ว่าแล้วก็ใครไปดู Star Trek มาบ้าง ยังไม่ได้ไปดูเลย อืมอันนั้นคือปะการังสีชมพูแน่เลยข้างบนน่ะนะแต่ทำไมเขาไม่วาดสีชมพูอ่ะ ชอบภาพจิตรกรรมอย่างนี้เนาะ มันดูเป็นอะไรที่แบบ น่าสะสมน่าค้นหาด้วย แล้วเราสามารถ interact กับอันนี้ได้ปะ ไม่ได้เพราะมันคือผนังใช่ไหมเฮ้ยดูดิแล้วแบบแสงสะท้อนอะเห็นตรงดำๆนั่นปะ เวลาแสงสะท้อนแล้วมันแบบมันก็เหลือบๆอะ เห็นปะเห็นปะงอ ไป แล้วคือเดี๋ยวนะ แสดงว่าไอ้ตัวดำๆนี้ก็ไม่ดีดิมันพยายามดูดป่ะ แต่มันคือเรานั้นป่ะแบบชนเผ่าเรา มันก็ไม่ดีอะดิ งั้นเราก็ไม่ดีอะดิเราต้องดูว่าเราเป็นใคร แต่การที่เราทำลายทรัพยากรหรืออะไรอย่างงี้มันก็ไม่ดีนะ เราควรจะรักษามันไว้ หรือเราอาจจะเป็นคนที่คิดต่างหรือเปล่า ไม่งั้นที่นี่ก็คงไม่ไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้สินะดูดิแบบเสาแตกเสาหักหมดเลย เอามาดูกัน โอม โอเค ปลาไหลสีเขียวเออ นี่ไงมันเหมือนคล้ายๆเรา เซ่นไหว้เขาเรียกอะไรนะบูชาเหรอเออใช้คำว่าบูชาก็ได้ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นเสาต่างๆและที่ที่เป็นสถานที่ใหญ่สุดก็คือ น่าจะฉลามมากกว่าเพราะอันนั้นก็คือโลมา อันนั้นโลมานั้นปลากระเบน ส่วนในนี้ก็เป็นปลาหมึกแล้วก็มีปลาวาฬ โอ้พี่พี่โฟโต้บอมมากเลยนะเนี่ยผมกำลังพูดอยู่นะเนี่ยฮะ <laughs> โอเค เอ่อน่าจะใช่นะ น่าจะบูชามากกว่า จริงปลาฉลามไม่ใช่ไม่ดีนะมันเป็นแบบ เป็นวัฏจักรมากกว่าเออ นี่ไงเห็นป่ะมันถล่มอ่ะ โอเคเราต้องว่ายออกช่องนี้นะ โอ้โอ เจออะไรอีกแล้ว นี่คือหญ้าสีเขียวหรือหญ้าสีส้มเนี่ย น่าจะเขียวมากกว่า พร้อมยังคะ ด่านต่อไปจะเป็นยังไงนะ สีอะไร สี ฟ้าเข้ม น้ำเงิน อ๋อ เพื่อนเราไปไม่ได้อะ ทำไมล่ะ โอ้ย รอ loading screen นี่มัน มาแล้ว โอ้ ปิดประตูไล่หลังเลยนะ เอาล่ะ เราไว้มาต่อกันตอนหน้าเนอะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เราก็ต้องสู้ต่อไป สู้ๆ ถ้าชอบก็กดไลค์และ Subscribe ให้แพรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ